คำว่าอะอุมะ คือชื่อย่อของเทพเจ้าสิ่งเคารพสูงสุดในทางศาสนาพราหมณ์อินดูนะครับ อะก็คือพระศิวะ อุก็คือพระวิษณุ มะก็คือพระพรหมนะครับผม สิ่งเคารพสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ โดยมีความเชื่อว่าพระพรหมเป็นเทพเจ้าผู้สร้างนะครับผม พระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าผู้ปกป้องรักษา พระอิศวรหรือพระศิวะเป็นเทพเจ้าผู้ทำลายนะครับ เทพเจ้าทั้งสามองค์นี้รวมเรียกว่าตรีมูรตินะครับ พระพรหมผู้สร้าง พระวิษณุผู้ปกป้องรักษา พระอิศวรหรือพระศิวะเป็นเทพเจ้าผู้ทำลาย ถ้าเทียบเป็นธรรมะในทางศาสนาพุทธสามข้อก็คือ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปนะฮะ พระพรหมผู้สร้างเท่ากับเกิดขึ้น พระวิษณุรักษาก็คือตั้งอยู่นะฮะ พระอิศวรหรือพระศิวะผู้ทำลายได้แก่ดับไปนะครับ อะอุมะ อะคือพระศิวะ อุคือพระวิษณุ มะคือพระพรหมนะครับ ศาสนาพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะครับ